フル出場いかがですか。
ตอนนี้เราเล่น2นัดมาติดต่อกันแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็แน่นอนครับก็ทุกคนก็มีความเหนื่อยเหมือนกันครับ
じゃあもちろん連戦で疲労が溜まってるんですね。
ただそんな中で今日は来日初ゴール近いのかなという惜しいシュートもありました。
แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีจนเกือบจะทำประตูได้ประตูหนึ่งด้วย
ผมคิดว่าถ้าผมทำดีผมคงทำได้ประตูแล้วก็ทีมสามารถชนะแล้วครับ
でももし得点が開ければチームが勝つかなと思ってるんですけど、申し訳ないですね。
ただ監督は高く評価していました。そのあたりいかがでしょうか。
ก็คือโค้ชเนี่ยค่อนข้างได้รับโค้ชเนี่ยค่อนข้างชมเยอะในแง่ของการเล่นของเจรู้สึกไงบ้าง
ก็ผมจะพยายามพัฒนาตัวเองครับแล้วก็พอทีมแพ้เราก็รู้สึกเสียใจก็อยากชนะไปด้วยกันกับทีมอะไรเงี้ย
じゃあもちろんチームは負けたら、悲しいという気持ちがいっぱいになるので、これからも自分のためにも、チームのためにも頑張って成長するように頑張りたいと思います。
はい、ありがとうございました。チャナティップ選手でした。